วันนี้นะคะ นกจะมาร้องเพลงชาติไทยนะคะทุกคน แล้วก็เกียมมารอลุ้นด้วยกันนะคะ ว่านกจะร้องได้หรือเปล่า ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน กราบทักทายสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยของเรานะคะ สำหรับวิดีโอเนี้ยนะคะทุกคน นกก็จะมาพูดลาวผสมไทยเหมือนเดิมนะคะ ทีแรกตั้งใจว่าจะพูดไทยล้วนๆเลยค่ะ แต่ว่าพอนึกได้นะคะ กราบสวัสดีเป็นภาษาลาวไปแล้วค่ะ เดี๋ยว FC เราจะท้วงเอานะคะว่า อ้าว น้องนกพูดลาวแล้วนี่ ตกลงกันแบบเนี้ยนะคะ คำไหนที่พูดไทยได้ก็จะพูดไทย คำไหนที่พูดไทยไม่ได้ก็จะพูดลาวนะคะ FC ทางฝั่งลาวแล้วก็ทางฝั่งไทยคงไม่ว่าอะไรนกนะคะ แล้วสำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะทุกคน นกก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ นกจะมาร้องเพลงชาติไทยนะคะทุกคน แล้วก็เกียมมารอลุ้นด้วยกันนะคะ ว่านกจะร้องได้หรือเปล่า คือเพลงชาติไทยเนี่ยนะคะทุกคน ตั้งแต่นกนะคะจำความได้ทุกคนก็รู้เลยค่ะ ว่าครอบครัวเราหรือว่าทั้งหมู่บ้านค่ะ ชอบมากเลย ดูละครไทย ดูทีวีไทยนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศไทยคือแบบลาวเราชอบดูมากเลยค่ะทุกคน ส่วนว่าละครลาวแล้วก็รายการเกี่ยวกับลาวนะคะทุกคน เราก็ชอบดูนะคะ แต่ว่าชอบดูละครไทย รายการเกี่ยวกับประเทศไทยมากกว่าค่ะ แล้วแต่ละวันใช่ไหมคะ เราชอบดูละครไทย เราก็จะได้ฟังเพลงชาติไทยนะคะ วันหนึ่งเราจะได้ฟังอยู่สองครั้งนะคะทุกคน คือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นใช่ไหม หรือความลาวเขาจะเรียกว่าตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงนั่นเองเนาะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ นกก็จะมาร้องเพลงชาติไทยให้ FC ทางฝั่งไทยได้รับชมรับฟังด้วยกันค่ะ แล้วก็เกียมมารอลุ้นด้วยกันนะคะ ว่านกจะร้องเป็นหรือเปล่า จะร้องถูกหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องสำเนียงเนี่ยนะคะ นกก็จำได้หมดแล้วค่ะ แต่เนื้อร้องค่ะทุกคน นกก็ยังจำไม่ได้เป็นบางคำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน วันนี้นะคะ นกก็ได้จดใส่กระดาษมาด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือลายมือของนกนะคะทุกคน แบบจดหนังสืออะไรไม่รู้ว่าจะอ่านได้ยังไงเลย แต่ว่านกอ่านออกนะคะทุกคน คนอื่นอ่านลายมือของนกไม่ออกหรอกค่ะ มีแต่นกคนเดียวที่อ่านออกค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขียนอะไรนะคะ มายุมายะเต็มหมดเลย <laughs> นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่จะมาร้องเพลงชาติไทยนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะทุกคน นกจะมาร้องเพลง นกก็ได้เตรียมน้ำดื่มมาด้วยค่ะ เพื่อแบบว่า ก่อนที่เราจะร้องเพลงเราต้องดื่มน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะดื่มน้ำก่อนที่เราจะร้องเพลงนะคะ เพื่อเสียงจะได้ไม่เพี้ยนค่ะ ก็ดื่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เพื่อให้กระชุ่มกระชวยที่คอของเรานะคะ ทีนี้นะคะทุกคน นกก็จะมาร้องเพลงชาติไทยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ นกก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าก่อน FC จะไปดู ใครที่ยังไม่ทันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกก่อนนะคะ ถ้ากดแล้วนะคะทุกคน เราก็มาฟังกันเลยค่ะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถือรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเพื่อชาติพลี ทะเริงประเทศชาติไทยทวี มีไชยสยโย ทุกคน <laughs> ขอเสียงตบมือให้นกแด่ เย้ ເປັນແນວເລີເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືຄັ້ງແລກໃນຊີວິດນົກເລີຍທີ່ຮ້ອງເພງຊາດໄທເນາະທຸກຄົນ. ถ้าว่าคำไหนนะคะที่นกอ่านไม่ถูกหรือว่าร้องไม่ถูกนะคะ นกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน สำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะทุกคน FC นะคะ จะให้นกคนละกี่คะแนนเอ่ย ถ้าว่าให้นกคนละกี่คะแนนก็เขียนลงที่คอมเมนต์บอกนกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่ร้องเพลงชาติไทยนะคะ รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน กลัวร้องไม่ถูกด้วย แล้วก็ร้องไม่ถูกจริงๆ นะ <laughs> ในคำที่นกร้องไม่ถูก นกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยทุกท่านนะคะ แล้วสำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะทุกคน นกก็จะเอาแค่เนี้ยก่อนนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาดูวิดีโอของน้องนกสาวลาวเหนือค่ะ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ที่นกอัปโหลดลงค่ะ สำหรับวิดีโอเนี่ยนะคะ นกก็ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ.